ออดิท Big4 สายโรงงานกับสายการเงินต่างกันยังไง สวัสดีครับ ผมเป้ IT So Easy เรื่อง IT ง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะ คลิปนี้ผมจะพูดทั้งในกรณีเด็กจบใหม่และคนมีประสบการณ์ทางด้านออดิท Big4 นะครับ ไปที่ข้อแรกเลยครับ ลักษณะธุรกิจนะครับ ถ้าเราเป็นออดิทสายโรงงานนะครับ เราต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อยเราต้องรู้ครับว่า โรงงานเนี่ย ทำอะไรบ้างนะครับ บริษัททำอะไร นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผลิตเพื่อขายใช่ไหมครับ ก็จะมีสินค้าคงเหลือ ทีนี้เราต้องรู้ครับว่ากำไรของบริษัทมาจากอะไรบ้างนะครับ อาจจะมาจากยอดขายหักต้นทุนขายแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เราต้องรู้กระบวนการผลิตในโรงงานนะครับ อ้าวแล้วออดิทสายการเงินล่ะมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะแบ่งอย่างนี้ครับ สายการเงินเนี่ยมีหลากหลายมาก ส่วนใหญ่จะเป็น สายธนาคารหรือ banking นะครับ บางทีลูกค้าของเราก็อาจจะเป็นโบรกเกอร์หุ้น หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ จัดการกองทุน หรือเป็นบริษัทที่ ทำกองทุนรวมพวกนี้ครับ หรือจะเป็นบริษัทที่เป็น Marketplace ของกองทุนพวก Finnomena หรือบริษัท Finvest พวกนี้ครับ บริษัทต่างๆ เหล่านี้ ธรรมชาติของธุรกิจจะแตกต่างกันไปนะครับ มาเริ่มที่ธนาคารกันก่อนนะครับ ธุรกิจธนาคารเนี่ยรายได้เนี่ยเขามาจากดอกเบี้ยเงินกู้ที่เขาปล่อยกู้ประชาชนทั่วไปนะครับ ส่วนรายจ่ายหลักเนี่ยมาจาก ดอกเบี้ยที่เขาจ่ายให้เวลาเราไปฝากเงินฝากออมทรัพย์ครับ ทีนี้เนี่ยดอกเบี้ยเงินกู้เอามาหักลบกับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ก็จะเป็นกำไรของธนาคารนะครับ ทีนี้ product อื่นๆ ผมไม่ขอพูดถึงเพราะหลักๆ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น บริษัทโบรกเกอร์หุ้นล่ะ รายได้ค่าใช้จ่ายเขามาจากอะไร รายได้หลักของโบรกเกอร์หุ้นนะครับ ก็จะมาจาก ค่าคอมมิชชั่นในการเทรด ยิ่งในตอนไหนครับที่มีคนเทรดหุ้นซื้อๆขายๆบ่อยเท่าไหร่โบรกเกอร์หุ้น ก็จะมีกำไรมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วพวกบริษัทที่เป็นบลจหรือกองทุนรวมล่ะ รายได้เขามาจากไหน รายได้หลักๆเขาจะมาจากค่าธรรมเนียมในการขายกองทุนนะครับ ค่าธรรมเนียมตรงนี้มีหลากหลายมาก เป็นค่าธรรมเนียมในการขายครั้งแรก หรือว่าค่าธรรมเนียมในการจัดการกองทุนต่างๆ พวกนี้ครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะเป็นฝั่งที่เป็น เงินเดือน ของผู้จัดการกองทุน หรือค่าจัดการกองทุนต่างๆนะครับ แล้วทีนี้บริษัทพวกเป็น Marketplace ของกองทุนรวมล่ะ รายได้ค่าใช้จ่ายเขามาจากไหน รายได้ของพวกบริษัทพวกนี้อย่าง Finnomena ครับเขาจะมาจาก ส่วนแบ่ง ค่าธรรมเนียมที่บลจ.เขาแบ่งให้นะครับ เวลาเราซื้อกองทุนกองทุนหนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่า ค่าธรรมเนียมในการขายใช่ไหมครับ 1.5% ผมสมมุตินะครับ กองทุนรวมอาจจะได้แค่ 1.25% และอีก 0.25%เนี่ย FINNOMENA เอาไปอะไรแบบนี้นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ของจริงอาจจะไม่ใช่เท่านี้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเป็น ค่าการตลาดค่าเงินเดือนพนักงานต่างๆ พวกนี้ครับเนี่ยแหละครับคือความแตกต่างของลักษณะธุรกิจ ที่ออดิทจะเข้าไปตรวจนะครับ ข้อถัดไปจะเป็นที่ตั้งของบริษัทที่เราไปครับ ถ้าเราเป็นออดิทสายโรงงานนะครับ Head Office ของโรงงานนะครับ บางที่ก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ บางที่ Head Office ของโรงงานก็จะอยู่ต่างจังหวัด ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปออดิทโรงงานนะครับ เราก็จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับ มันก็จะมีค่าเดินทาง ค่ารถตู้ ค่าเรียก Grab ใช่ไหมครับ หรือว่าค่าเรียกแท็กซี่จากบ้านเรา ไปที่ออฟฟิศก่อน แล้วจากออฟฟิศหรือบริษัทออดิทเนี่ยไปที่โรงงานอีกครั้งหนึ่ง นอกจากค่าเดินทางแล้วเนี่ยก็จะมี per diem หรือค่ากันดารเวลาเราไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนๆนะครับ ที่ตั้งของบริษัทตรงนี้ก็จะมีผล มากพอสมควรนะครับ แล้วออดิทสายธนาคารหรือสายการเงินอื่นๆล่ะ จะได้ per diem เหมือนสายโรงงานไหม ผมต้องตอบว่า มีโอกาสได้แต่น้อยมากครับ เนื่องจากว่า Head Office ของธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆมักจะอยู่ในกรุงเทพนะครับ ทำให้ออดิทในสายธนาคารเนี่ย ได้ per diem น้อยกว่าออดิทในสายโรงงานแน่นอนครับ ทีนี้สาขาต่างจังหวัดของธนาคารหรือสถาบันการเงินล่ะออดิทมีโอกาสได้ไปไหม ผมต้องตอบว่าน้อยมากครับ เนื่องจากว่างานพวกนี้เขามักจะ assign ให้ internal audit ของบริษัทที่เราตรวจนะครับ เป็นคนเข้าไปตรวจแทนในสาขาต่างจังหวัด ยกเว้นว่าสาขาต่างจังหวัดนั้นน่ะ มีธุรกรรมที่มีสาระสำคัญมากในงบการเงินนะครับ เขาถึงจะเลือกสุ่มเข้าไปตรวจสาขานั้นโดยเฉพาะนะหัวข้อที่3ครับเป็นเรื่องของความท้าทายในการตรวจ นะครับออดิทโรงงานเนี่ย ก็จะต้องมีความรู้ครับในเรื่องของประเด็นของกระบวนการผลิตนะครับ ต้นทุนการผลิตเป็นยังไงบ้างใน product หลักแต่ละประเภทนะครับ สินค้าคงเหลือหลักๆของบริษัทมีอะไรบ้าง เวลาไปนับสต็อกนับยังไง หรือถ้าเป็น IT Audit ที่ทำสายโรงงานนะครับ ก็จะต้องดูประเด็นของ Server Room นะครับ อย่างกรณี การเกิดคลัสเตอร์โควิดที่สมุทรสาครใช่ไหมครับ ถ้าลูกค้าเราอยู่ที่นั่น นะครับ เราก็ต้องวางแผนการตรวจสอบดีๆ หรือว่ามีแผนฉุกเฉินยังไงบ้างเวลาเกิดโควิด ในเคสนี้นะครับ พนักงานเดินทางไปยังไง รวมถึงตัว IT Audit เองที่จะไปตรวจเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทไม่ได้เนี่ย อ้าวทำไงล่ะ ในเมื่อบริษัทเขาประกาศให้พนักงานหยุด เราจะต้องมีกระบวนการทดแทนอย่างอื่นไหม หรือ มีการสัมภาษณ์ลูกค้าผ่านออนไลน์ทางซูมอะไรแบบนี้ หรือสัมภาษณ์ยังไง ก็รวมถึงกระบวนการส่งเอกสารต่างๆในขณะล็อกดาวน์อย่างเงี้ย ทำยังไง แล้วเราจะรีวิวเอกสารยังไงเราจะเชื่อได้ไงว่าเอกสารที่ลูกค้าส่งมาเนี่ย มันถูกต้องนะครับ ลูกค้าไม่ได้ make ขึ้นมาเองในภายหลังส่วนความท้าทายในการตรวจของออดิทสายธนาคารนะครับ ก็คือ ปัจจุบันนะครับธนาคารทั้งหมด มีการอนุมัติในระบบเกือบจะทั้งหมดซึ่งมีการอนุมัติบนกระดาษเหลือน้อยมากนะครับทีนี้ออดิทต้องเข้าใจ product ต่างๆของธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้คืออะไร หุ้นกู้ชั่วนิรันดร์คืออะไรพันธบัตรรัฐบาลคืออะไร รวมถึงความเสี่ยงในการเกิดหนี้เสียของธนาคารนะครับ รวมถึงถ้าธนาคารเกิดมีการลงทุนในบิตคอยน์ขึ้นมาเราก็ต้องมีความรู้ครับว่าบิตคอยน์บันทึกบัญชียังไงความเสี่ยงหนึ่งของธนาคารนะครับคือความเสี่ยงที่ internet banking จะล่มนะครับ สำหรับออดิทที่ไปตรวจสายโบรกเกอร์หุ้นหรือว่าตรวจตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็จะต้องรู้กระบวนการ เทรดหุ้นนะครับ ต้องรู้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รับฝากหลักทรัพย์หรือ TSD นะครับหรือว่ากลต.ด้วยนะครับ คำศัพท์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นเราต้องรู้นะครับหุ้นติด cash balance คืออะไรเครื่องหมาย trading alert คืออะไรอย่าง ที่ผ่านมาครับมันมีหุ้นบางตัวที่เขาเรียกว่าถูกปั่นขึ้นไปนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้ตลาดหลักทรัพย์ต้องมาขึ้นเครื่องหมาย trading alert นะครับหรือว่าเตือนผู้ลงทุนนะครับว่าหุ้นตัวนี้มีความเสี่ยงนะครับ แล้วทีนี้ออดิทที่เป็นสายตรวจบลจ.หรือว่า ตรวจกองทุนรวม จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับเราต้องรู้ว่า NAV คืออะไรนะครับ ผู้ดูแลผลประโยชน์คือใครนะครับค่าธรรมเนียมเวลาเราซื้อกองทุน มีอะไรบ้าง ครับเช่น ค่าธรรมเนียมการขายการจัดการ การโอนหรือรับซื้อคืนอะไรพวกนี้ครับต้องมีความรู้เบื้องต้น จากประสบการณ์ที่ผมเคยอยู่ Big4 มา2ที่ครับแล้วไปตรวจทั้งโรงงานแล้วก็ตรวจทั้งสายการเงินนะครับ ผมคิดว่าลูกค้าที่อยู่สายโรงงานนะครับ มีแนวโน้มที่จะคุยง่ายกว่าหรือว่ามีความเป็นกันเองมากกว่านะครับถ้าเป็นสายการเงินนะครับ บุคลิกของคนที่ทำงานสายนี้จะสตรองนิดนึงหรือเวลาเราไปตรวจแล้วข้อมูลไม่แน่นเงี้ยแล้วลูกค้าจับได้เงี้ยเป็นเรื่องนะครับ ถ้าไปตรวจสายการเงินความเชื่อถือของเรา จะหมดลงทันทีนะครับ วิธีแก้คือเราต้องอัปเดตความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ แล้วทีนี้มีคำถามว่า แล้วเราจะเลือกสายในการตรวจสอบได้ไหมว่าเราจะตรวจสายโรงงานหรือธนาคาร ถ้าเป็นเด็กจบใหม่ผมตอบได้เลยว่าเราเลือกไม่ได้ครับ เพราะว่ารุ่นพี่หรือว่า in charge หรือ manager เนี่ยเขาจะเป็นคน จิ้มเลือกมานะครับแต่ถ้าสำหรับคนมีประสบการณ์นะครับเขาก็จะเลือกตามประสบการณ์ที่เราเคย ตรวจมาสมมุติเราเคยตรวจธนาคารใช่ไหมครับสักปีหนึ่ง เรามีโอกาสที่จะได้ไปอยู่สายการเงินนะครับ และเนี่ยครับคือความแตกต่างระหว่างออดิทสายโรงงานและสายการเงินครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ